สัตว์เปิดได้เอเซอร์
เซอร์อะไรวะ
แบน อุ้ย อ่า
Yasuo ไหมลองเสกลองสถามดูไหม Yasuo
สภาไปเลย
ไม่งเอ้ยยาโอะ
มึงจะเอาไมค์มาใกล้เนี่ยเฮียอะไร
เผื่อไม่ได้ยิน
อ๋อ
ยาโอะแม่ง กระจอก
อย่าด่ามันนี่
แต่มันก็น้อยใจอ่ะ
มันมาหามึงขนาดนี้มึงก็อย่าไป เดอะตังเดอะโค
ตันเด้อ
ที่เดอะฟันเด้อ ให้ตาย ทำไมถึงไม่คราเคน
ไอคนเลือดร้อยอ่ะเจอกูเปล่า
ดูต่ออีกคน
ไม่
คนเลือดร้อยที่หลดมาพร้อมกับเราอ่ะพิมพ์ เจอตี้กูเปล่า กูเจอที่สาม
โอ้โหแล้วแม่งเอง
ไอโอพูดหาพ่อมึง
ฮะ เจอ สู้ๆร่างกัน
คือ
เอารวมร่างกันได้เลย นี่ดูท่าค่านี่อะจิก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 อะ
มันเติม
เฉย
ไม่ได้ตาม
มันเติม มันเติมสัตว์
เถียงคุยกัน
ใครกันไม่ได้เถียง ไม่ห้อยไม่ห้อย
กูอยากได้วอยแบร์
ไม่ห้อยไม่ห้อย
กูสู้ไม่ได้เลยอ่ะ
กูสู้ไม่ได้
กูมึงดูดีๆมึงดูดีๆดูดีๆเนี่ยเห็นนะ
กู มึงดูดีๆมึงดูดีๆ
โวยเวก้ามึงโคตรแรงมันแกเวก้าเก็บสามแน่เลยไหมกูว่า
โอ้ยพ่อมึงเก็บสามอะ
เนี่ยดูดิ
มึงดูเนี่ย บนวิวตูม
ในนังต้นยาอย่าให้มันได้ skill โอ้
เมื่อได้ไป อาพ่อ
สเวโวฮีโร่
กิมจริง
เฮีย สัตว์
ใครเจอใคร
ดู ตัวสองสี่ตัว
คนนี้กู คนนี้กูชนะคนนี้กูชนะ
แต่กูแพ้ เออ เออ
ไอยาโอะไม่มาเลยทีนี้ หายไปไหนวะยาโอะ
เฮ้ยสองดาวก็พอแล้ว
ไหนวะอยากรู้
โทรเกม
ไอพีมโทรเกมเหรอ
ใช่
แย่ว่ะ
มันขายตัวทิ้งหมดเลยอะ
ฮะ
แย่
กูเคยมีตัวใช้ด้วยวะ
ไอพีมขายตัวไอ้เหี้ย
เออใช่ไหม
เหมือนมึงอะ
ฮะ คนอย่างกูเนี่ยขายตัวดำๆนี้ใครจะซื้อวะ แต่เขาเห็นของข้างในนี่อยากซื้อเลยเว้ย
เดิมทำมีใครจะซื้อ
แบบหมัดใช่ไหมไอ้ที่แบบยาโอต่ออะจินตนา
กูเวลห้าอยู่ โอ้กูเวลห้าอยู่
พอเวลหกแล้วเหรอ
เออ
เออ
รีบจัง
เฮีย อาร์ทวยกระดอก อาร์ทอกเออ
ดอกอะทอก
แพ้รัวๆเลย ไอ้เฮียอาร์ทอกระดอกไอ้สัส
ตัวไหนตามตรง
เฮ้ยกูแข่งแบบพอตัวกูแข่งได้ด้วยฮึบ
ทิ้ง
บินบินก่อนบินก่อนบินก่อนฮะ
เออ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 
ชอบทำเมื่อกี้วะ
เออจัด
มึงขายลิงตันทิ้งดิ
นะ
ลิงตันอ่ะ
เรา
เฮ้ยโอ้โห
จะโอะนะ
เดี๋ยวก่อน อาร์ท พอคือมึงห้ามแพ้นะ
This story is not yet
เฮ้ยไอ้
จะรุนเลยห้าเนี่ยนะ
เมื่อไหร่กูจะได้ด็อกเตอร์มุนโดวะ
เราขออย่าเจอ เรียบร้อย
กูอยากได้ด็อกเตอร์มุนโดอะ
เราจะบอกเลยอย่าเจอดูอีกแค่ต่อไม่เกิน เจอดูอีก ตีไม่
คอยดูเว้ย มึงคอยดูอาร์ทอกตูม
เราใส่มั่ว
อาร์ทอกกันดีเว้ย อาร์ทอกอาร์ทอกดูอาร์ทอกเว้ยอาร์ทอกอาร์ทอก
โป๊ะ
ตูม อาร์ทอกอาร์ทอก
เฮ้ย โป๊ะ
เอ้ากูแพ้ไอ้สัตว์เอ้ยกูคิดว่ากูจะชนะชิวๆสิ
กูชอบอาร์ทอกเพราะมันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โหดูเลือดแต่ละคน
เดี๋ยวสเกอร์อยู่แล้วอันนี้เป็นนี่นักฆ่า
ไม่นักปราบ
เออ ไม่ติดเหมือนกันอ่ะมันไม่ติดอยู่เห็นกูเห็นในนี่ไม่ประกาศนียบัตรกู
มันตังเราหมดแล้วนี่หว่า
ขายนั่นทิ้ง
ขายขายเนี่ย เราวัดดวงแล้วเนี่ยเจอไอโอ
เฮ้ยไม่เจอ
โอ้
เนี่ยหนักกว่าโอนอีก
โอ้โห
กูแพ้คนเนี้ยเพราะคอกมอมันโคตรโหดเลยเว้ย
หนักกว่า
เออ
หนักกว่าไอโอ
โอ้ เออเนี่ยเขาเล่นหนักกว่าโอ
หนักกว่าไอโอ
มึงเดี๋ยวมึงดูมุนโดกูมุนโดกูโคตรถึกอะ
เฮ้ย
มัน
เฮ้ย
มีลายเกิดมีลายเกิด
เออว่ะแบะ
เรา
โอ้อ่ะ 1-1แล้ว
โอ้โหเจอไอ้เหี้ยนี่
แล้วมัน
เออเถอะวะ
โอ้ จะคิงแก
ฮะ
เราให้ได้
กูเอา carry ไปอยู่แถวนู้นก่อนไอ้เหี้ยมันล้วง carry กู
ต้องเอา carry อยู่กลาง
เออ
อืม อ้าวมันไม่ล้วง carry กูแล้วสบายแล้ว
สบายเลย
คอกมอต้องฆ่าคอกมอเร็วๆอ่ะ โหดูด็อกเตอร์มุนโดกูดิเลื่อนไม่ลดเลย
เฮ้ย
<laughs> ดูมุนโดดิ
เอ๊ะแปลก
ดูมุนโดดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ๆเอ้า
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ แค่ตอนแรกชิวๆเลยนะ
เอาไปเขาไม่ได้ต้อง เจ็ดไปแล้ว เฮ้ยเจ็ดเดินหาเขาหมอ ไม่ช่วยที่ไหนหรอก ไปช่วยดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปลุ้นเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนะ
เฮ้ย what the fuck is that bro motherfucker
เย้
กูบอกเลย Berserker is God <laughs> Berserker Poison is God
ชนะเป็นไงเราชนะเราก็ชนะครับ
กูชนะ
เราชนะ
ชนะ
ก็ชนะครับ กูก็ชนะครับน้องๆบวก 44
-17 -17
โอ้
44
สี่ชาร์จ
แต่พอก็บวกไม่ใช่พอ top four อ่ะ
ใช่บวก 14
กูจะเอง3ดาว3ตัวเลยนะ
-17 ไม่